สีสอ้สออซิกเกอร์มีโอ้ส,ส,ส,อสองสีส้มมีนอเอายไน่เลากำลังเดินทางเละสอบเสารถจักร เชื่อทางนี้กับบางเงานางลหลยโคตรงามก็ทายสบายดีพี่น้องเมื่อสุขสุโคนเราพบกับสามาเซียแล้ววันนี้เฮากับยูที่บางเบียงเด้อทุกคนเดี๋ยววันนี้เฮาพาทุกคนมาเลาะเบ่งผาบรรยากาศยู่ถานภายในตัวเมืองเนาะเมืองบางเบียงนั่นเองเนาะน,นี่ก็จะเป็นพวกนันเนาะโรตีนเค้กเรอย่างเนาะเพื่อนไขยตามนี้เลยแล้วเดี๋ยวนี้แม่นเฮากับสาวเนาะก็จะเป็นหมู่เฮาสองคนนั่นเองคือเพื่อนกำลังย่างเข้าไปอยู่ ทางน,นาเพื่อจะได้ไปซอกรถยัดหรือว่าจะไปเซารรถหลังฮาสิพาเขาไปเที่ยวอยู่ตามสถานที่ต่างๆอยู่ในเมืองบางเพียงนี่เองเดีย๋ยวไปเบิงน้ำกันว่าเส้นสีเซารรถหรือว่าขันเท่าใดนั่นเองเนาะว่าสิมีแนวใดไดะนะเราก็บเคยมาจะาเที่ยวนาะเรากัเลยแบบจะพาทุกคนไปเบิกแล้วก็ไปหู้น้ำกันว่าเป็นแนวไหนนะทุกคนโอเค เฮ้ยสบายด pues ีเด nah, huh? ี๋ยวไปหาหมู่บ้านกันเดี๋ยวเนี่ยนี่แหละจับตินก็ติดตแฉกเบียอ่าโย่ขอบเขตนี้ก็จะเป็นขอบเขตแถวนี้นะครับทุกคนแต่จะมี้านอาหารหลังจากหลางเงี้ยแบบนี้แต่จะทางหน้าเลยเนาะตัวนี้ก็จะเป็นอ่าองค์แคมอามาลีบางเบียงครับทุกคนอ ไปอยู่บนจุดนี่นะอตาพจะรยากาศจไปมาเนี่ยตอนนี้เพื่อนจะมีรถเนาะมีรถให้เราเซาแต่ผมว่าเอที่เซารถแนวใดเนาะมันน่าจะเซารถจักเนาะเพื่อจะได้ถ่ายอยู่ในน้าำหะทุกคนในเบิรงกนี้แล้วก็เดี๋ยวนี้เรามาซอกซื้อเสื้อกันเลยทุกคนเสื้อบางเบียงเนาะ ง้อเพื่อนของเข้าไปละนี่เลยนะคนเนาะผู้ดใดได้มาก็สามารถต้องได้มาซื้อเสื้อแบบนี้จึงเที่ยวครับทำง้ามมนม่วนได้นะฮะเ,เสื้อการอะกามใหญ่หมดอายห่อเออ<ะ>เสื้อกาม นีเสื้อก้ามแดนี่ก่ซอกซื้อเสื้อก่อนล่ะจึงไปเที่ยวครับผมเอาตัวใดนี้เนาะบางเนาะ หมวกเนาะเดจะแดดฮ้อนเน๊ะเอาตัวใดดีกว่าแบบเทียบๆง่ายๆเออราคาติดตามนี่เลยสามสิบบาท我ชอบสีเหลืองเนาะมักสีเหลืองก็เอาสีเหลืองเลยซะตัวนี้แหละดีที่สุดแหละเนาะอือ เดี๋ยวลองใส่ไปปใส่แล้วเอาเลยนะเอาเอาดูนแนี่นอนตีวนี้เลยเ <c oughs> ด็กกี้ <c oughs> ได้แล้วระ โอเคเราทุกคนเดี๋ยวนี้เอากะซื้อเสื้อแล้วก็ซื้อมาบซื้อได้ม่วงนาะนี่ซื้อได้ม่วงแล้วก็ซื้อเสื้อพร้อมเอาับซื้อได้ครบคนแล้วเนาะก็มาเบียงเขาได้ซื้ออย่างนนะเดี๋ยวนี้เรากะซื้อได้เสื้อแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวไปเลาะซอกซื้อเ่าเหมือนซอกซื้อเนาะคือเขาจะไปเซารถดเนาะว่าราคาเท่าไหร่เลเด็ไป กำลังเดินทางเลาะสอะเสารถจักว้าเสียอยว่ทางนี้กับบางเงาเลยลายโกดังเยอะที่เดกันเน,นินนด เมื่วาสิบแปดเสาร์รดนิ่งใจทุกคนอย่างนี้เพิ่งแยก่ผยเจ้าเจ้าทิ้นเอากระลืมเนาะก็ได้มาบ้านโดนแล้วเพื่อนกระลืมเพรู้ว่าทางใดเป็นทางใดนะครับเห็นไว่าขาไปมั่วเลย น้เดี๋ยวนี้สาวๆเพิ่นกะอันนั้อออนเนาะไทยฮูบกันเนาะทุกคน,นอยู่ที่อัมเบรีอัมเบรีวังเวียงคือมือเฮมอัมเบรีวังเวียงเนาะทุกคนนี่จะได้สิไปใส่ต้อนี่คอมุสิกนี่ยเดี๋ยวนี้กินข้าวเาย็นกินข้าวเย็นเราต้องิไปลิ้นขัวนะ ทำจังวะทำปูคำจันว่าจะไดนล่ะทำปูคำเจ้าทำปูคำมันบอเ,เดี๋ยวไปเจอกันที่ทีทำปูคำเลยนะเนาะเกินทางออกไป,ปรศัวเราเดีไปซีซิกเกอ

โล <Hello. S 2> ในปัจจุบันนี้หากอยู่นี้นะทุกคนก็คือเป็นบอนที่จะขึ้นเส้นทางขึ้นไปถ้ำจังนั่นเองนะทุกคนกระทางพุ้นจะเป็นถ้ำจังเลยทุกคนเออลองเวียงแดนงามกันแล้วเนาะพุ้นลองเวียงยนะทุกคนจะมีคนมาเที่ยวเนาะนะ หลากหลายเลยขวดนี้จะเป็นน่าจะเป็นเพื่อนหากาสร้างมาไม่นากคนเนาะแต่ส่วนขวดปัจจุบันแม่นน่ะติกี้เนาะเป็นขวดปัจจุบันเนาะอันนี้จะเป็นขวดสีส้มที่หลายๆคนมาถ่ายหูมันนะทุกคนแล้วเดี๋ยวนี้ันมันถึกน้ําพระน้ําท่วมมันนะตอนช่วงฤดูฝนแม่นันเขาก็ได้ยินข้าวอย่างเนาะที่มันก็เลยได้ฮักเปเพไปแนวนี้แล้วนะอ่ะอะ นี่อันนี้ก็เปย์เพแล้วทีละไล่คนมาทายหู่เนาะเป็นที่ระลึกขอวสีส้มนั่นเองเนาะแต่ข้ามไปทางนี้ทางนี้ทางนั้นเ,เดี๋ยวเดี๋ยวนี้แม่นอ่ายามหนาวเนาะก็ถือว่าเดือนเดือนนี้ก็ถือว่าน้ำก็ยากแห้งแรงนอยน,นึงแล้วเดีวเพื่นนอนจะเฮ็ดตัวขรัวนี่มาสุดเซยตัวนี้ก่อนเนาะ เพื่อจะได้ให้นักท่องเที่ยวอย่างเข้ามาเบิรมาสวมเนาะ,ะถามฟุ้นเนาะเธอพูดจะเป็นคำจังเนาะบูู้ว่าเขาซีได้ไปว่เนาะทุกคนเดี๋ยวถ้ามูอของก็น่าจะได้ไปนันแหละว่ามูอของยังเปลี่ยนเครื่องอย่าเนาะ